เคยได้ยินว่า junk food นะครับหรือว่าอาหารขยะเช่นมันฝรั่งทอดเฟรนช์ฟรายพวกนี้มันกินแล้วมันอ้วนนะครับว่าแต่ว่าถ้าเรากิน junk food ในปริมาณที่เท่าๆกันกับ healthy food หรืออาหารสุขภาพเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น มีงานวิจัยปี 2022 มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ แต่ก่อนอื่นนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคอนเทนต์แนวมีหลักฐานและหลักการนะครับที่วิเคราะห์ให้ไม่ต้องเชื่อผมฟังหลักฐานแล้วเอาไปคิดนั่นเองเนี่ยนะครับติดตามช่อง Fitjunctions เอาไว้กด subscribe นะครับหรือว่ามาเรียนกับเราได้นะครับเรามีโปรแกรมออกกำลังกายเรามีคอร์สต่างๆมากมายดูในลิงก์ข้างล่างเลยครับ ประเด็นแรกนะครับคือเราต้องพูดกันก่อนว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีความเชื่อนะครับว่าอาหาร healthy เนี่ยมันดีต่อสุขภาพแล้วมันช่วยลดความอ้วนได้นะครับส่วนอาหาร junk food นะครับของทอดของมันทั้งหลายเนี่ยมันค่อนข้างเลวนะครับแล้วมันทำให้เราอ้วนขึ้น ทีนี้นะครับก็มีทีมงานวิจัยหนึ่งของ Smith ปี 2022 นี้นะครับเขาก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจริงหรือเปล่านะครับเขาก็เลยออกแบบงานวิจัย ซึ่งเป็น randomized control trial นะครับหรืองานวิจัยแบบมีการสุ่มและมีการควบคุมนะครับงานวิจัยเนี้ยคัดคนเข้ามา 180 คนนะครับซึ่งอาสาสมัครเนี่ยนะครับอายุประมาณ 30 แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าเนื้อ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาพวกโรคสุขภาพต่างๆ เขาเอามานะครับแบ่งเป็น 3 กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่1นะครับกินอัลมอนด์นะครับเพราะอัลมอนด์เนี่ยโอเคเราก็นึกภาพอาหาร healthy เนาะนะครับก็อัลมอนด์กลุ่มที่ 2 กินเฟรนช์ฟรายส์นะครับก็คือมันฝรั่งทอดนะครับกลุ่มที่ 3 กินเฟรนช์ฟรายส์แบบใส่เขาเรียกว่า spice and herb ก็คือเป็นพวกสมุนไพรนะครับแล้วก็เครื่องเทศต่างๆ นักวิจัยเนี่ยบอกว่าโอเคเขาอยากรู้ว่าการใส่ส่วนประกอบที่เป็นแบบสมุนไพรต่างๆเข้าไปเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรบ้างนะครับก็เลยแบ่งเป็น 3 กลุ่มแบบนี้นะครับแต่หลักๆก็คือเขาอยากรู้แหละว่าอาหารที่เขาเรียกว่าอาหาร healthy กับอาหารขยะเนี่ยนะครับถ้าให้กินเพิ่มเข้าไปในปริมาณที่เท่าๆกันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นดังนั้นนะครับอาสาสมัครทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยนะครับจะมีการเพิ่มเมนูที่เขาได้รับมอบหมายเข้าไปเนี่ยเป็นปริมาณทั้งหมด 300 แคลอรี่ต่อวันนะครับก็คือมีการแพ็คอัลมอนด์ใส่ถุงเล็กๆ หรือว่าเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับเพิ่มเข้าไปจากอาหารที่เขากินอยู่ในแต่ละวัน โดยงานวิจัยนี้ทำทั้งหมด 30 วันด้วยกัน ซึ่งพอจบ 30 วันนะครับก็มีการวัดผลด้วยเครื่อง DEXA scan นะครับก็วัดเรื่องไขมันสะสมต่างๆนะครับรวมไปถึงพวกค่าผลเลือดต่างๆนะครับผลก็คือทั้ง 3 กลุ่มเนี่ยไม่ได้มีการแตกต่างกันในเชิงของการลดไขมันเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าการที่เราเอาอาหารให้คนไปกินนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหาร healthy ก็ตามหรือ junk food ก็ตามเนี่ยถ้าปริมาณมันพอๆกันนะครับมันก็เป็นพลังงานแคลอรี่ที่เพิ่มขึ้นมาในพลังงานที่เท่ากัน มันก็ส่งผลต่อความอ้วนของเราพอๆกันนั่นเองครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับฟังแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปแห่ กินเฟรนช์ฟราย300 แคลอรี่ทุกวันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับสาเหตุที่เราเอางานวิจัยนี้มาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับคือเราอยากจะวิเคราะห์ให้ฟังด้วยว่าเวลาที่เราฟังอะไรแบบนี้นะครับเรามีแนวโน้มหลายทาง บางคนจะคิดว่าโอ้ยอยากไปกินเฟรนช์ฟรายหรือจะเปลี่ยนสลับไปเป็นเมนูต่างๆ แล้วเราจะใช้วิธีการนับแคลนะครับหรือว่านับแคลอรี่เนี่ยเพื่อทำให้เราได้กิน junk food ทุกวันโดยที่ไม่อ้วนเนี่ยยังไม่ใช่นะครับเรามาวิเคราะห์ปัญหาของงานวิจัยนี้กันด้วยนะครับปัญหาที่ 1 คืองานวิจัยนี้นะครับมันแค่ 30 วันนะครับ30 วันเนี่ยมันบอกอะไรเราไม่ค่อยได้ในเชิงของผลระยะยาว เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดทำต่อไปอีก 1 ปีนะครับจะอ้วนหรือว่าจะแตกต่างกันไหมหรือว่าจะเสียสุขภาพในเชิงของผลเลือดต่างๆ หรือเปล่านะครับอันนี้ก็สำคัญนะเนื่องจากว่าเฟรนช์ฟรายนะครับกับอัลมอนด์เนี่ยคุณค่าสารอาหารมันแตกต่างกันพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมอบหมายให้กินในพลังงานที่เท่ากัน แต่เฟรนช์ฟรายกับอัลมอนด์เนี่ยนะครับมันก็มีความแตกต่างกันในเชิงของโภชนาการค่อนข้างมากนะครับปัญหาที่ 2 อันนี้เรื่องใหญ่นะฮะเนื่องจากว่าเขาคำนวณแค่ปริมาณพลังงานที่เพิ่มเข้าไปจากอัลมอนด์300 แคลเฟรนช์ฟราย300 แคลแต่งานวิจัยนี้ไม่ได้มีการควบคุมนะครับว่าแล้วทั้งวันเนี่ยกินอะไรบ้าง ดังนั้นนะครับนักวิจัยก็ไม่รู้ว่าในแต่ละวันเนี่ยอาสาสมัครทั้งหมด100กว่าคนเนี่ยนะครับเขากินนู่นกินนี่กินนั่น เราก็จึงตอบไม่ได้ว่าไอ้ผลที่ได้เนี่ยนะครับมันน่าเชื่อถือ 100%ขนาดนั้นนะครับและปัญหาที่3นะครับอันนี้เนี่ยปกติในงานวิจัยจะมีการบอก conflict of interest หรือว่าเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับซึ่งงานวิจัยนี้นะครับเขาก็ระบุมาชัดเจนบอกว่าเขาได้รับทุนจาก Alliance for Potato Research and Education เป็นสหพันธ์ในการที่วิจัยเรื่องของมันฝรั่งนะครับแล้วก็อาหารที่อาสาสมัครกินกันในงานวิจัยนั้นนะครับก็ได้รับการบริจาคโดยบริษัท JR Simplot Company นะครับซึ่งผมก็ไป search ดูเขาก็ทำมันฝรั่งนั่นเองนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยข้อนี้มันไม่ใช่สิ่งที่จะมา discredit งานวิจัยนี้ได้เนื่องจากว่าเขาก็บอกชัดเจนอยู่แล้วว่างานวิจัยนี้รับทุนมาจากอันนี้นะครับแต่สิ่งที่เรานะครับในฐานะผู้บริโภคควรรู้คือเวลาเราฟังว่ามีงานวิจัยเนี่ยให้ทำอย่างนั้นได้ให้ทำอย่างนี้ได้ มันต้องอ่านค่อนข้างละเอียดกว่านี้นั่นเองครับสรุปคลิปนี้นะครับสิ่งที่เราอยากจะบอกทุกคนเลยคือ เราไม่อยากให้คุณต้องไปชี้หน้าอาหารเมนูนี้แล้วบอกอันเนี้ย junk food อาหารขยะ หรืออันเนี้ยเป็นอาหาร healthy ที่กินแล้วจะไม่อ้วน มันไม่มีนะครับในโลกนี้ที่จะสามารถตัดสินขาวและดำได้นะครับเฟรนช์ฟรายถ้ากินในปริมาณพอเหมาะมันก็อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้น ส่วนอัลมอนด์ถ้ากินในปริมาณที่มันเพิ่มขึ้นมาจากพลังงานที่เรารับมันก็อาจจะทำให้เราอ้วนได้เช่นกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ควรจะหา balance เพราะมนุษย์เราไม่ได้กินแค่เฟรนช์ฟรายหรืออัลมอนด์เรากินข้าวกินเนื้อสัตว์กินผักผลไม้ต่างๆ ก็กินให้หลากหลายนะครับและอยู่บนพื้นฐานของความสมดุลของโภชนาการ ยกตัวอย่างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะสามารถที่จะเปลี่ยนเมนูเฟรนช์ฟรายนะครับไปเป็นเมนูที่เราชอบอื่นๆได้ ทุเรียนนะครับไอศครีมหรือว่าขนมที่เราชอบกินชาไข่มุกนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับมันไม่จำเป็นต้องไปนับแคลอรี่ว่าต้อง 300 แคลอรี่เป๊ะๆนะครับเราสามารถที่จะกะปริมาณได้ว่าโอเค 1 หน่วยบริโภคเนี่ย1แก้วครึ่งแก้วนะครับหรือไอติม 1 ลูกนะครับหรือว่า 1 ลูกพร้อมโคนนะครับหรือขนมที่เราชอบใน 1 ชิ้นเป็นต้นเนี่ยมันก็เป็นหน่วยบริโภคที่ฟังดูแล้วมันก็ยุติธรรมดีสำหรับเราว่าการกินแบบนี้ใส่เข้าไปในการกินในแต่ละวันเนี่ยมันก็ช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับและทุกคนชอบคอนเทนต์แบบมีการวิเคราะห์หลักฐานและหลักการนะครับแบบที่เอามาเล่าให้ฟังแบบนี้ไม่ได้ชี้นำให้เชื่อเนี่ยนะครับก็ติดตามช่องเราไว้หรือว่ามาสมัครเรียนกับเราก็ได้นะครับในกลุ่ม Fit Transform เรามีหัวข้อแบบนี้นะครับเขียนเป็นบทความให้แทบจะวันเว้นวันเลยนะครับหรือถ้าสงสัยเรื่องของโภชนาการการออกกำลังกายวิทยาศาสตร์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรื่องเพศสัมพันธ์เรื่องสมองนะครับเรื่องการเรียนอยากได้งานวิจัยมาสรุปให้ฟังแบบนี้ ก็สมัครเข้ามาใน Fit Transform นะครับถามเข้ามามีโค้ดตอบ หรือถ้าหัวข้อไหนสนใจผมก็จะมาเขียนเป็นบทความสรุปงานวิจัยให้แบบนี้ โดยงานวิจัยที่เราเลือกมานะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานวิจัยที่เป็น randomized control trial งานวิจัยที่ทำในมนุษย์เท่านั้น งานวิจัยที่ไม่เก่าจนเกินไป งานวิจัยที่เป็น systematic review หรือว่า meta analysis ที่เป็นการวิเคราะห์จากงานวิจัยหลาย ๆ งานอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นเราไม่ได้ สุ่มเลือกมาจากไหนก็ได้ แต่เราเลือกงานวิจัยคุณภาพมาเล่าให้คุณฟังแบบนี้นะครับโอเค ถ้าชอบแบบนี้นะครับก็ติดตามช่องเราไว้แล้วก็เจอกันใหม่ใน episode หน้าครับ